หากคุณกำลังมองหาอาหารหมูที่ทั้งถูกและดี มีคุณภาพต้องอาหารหมูเอราวัณเซฟฟีดโดยผู้ผลิตจาก ซี พี เอฟ อาหารหมูเอราวัณเซฟฟีดเบอร์หนึ่งสำหรับสุกรอ่อนช่วงหย่านมถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัม ด้วยวัตถุดิบที่คัดเลือกพิเศษ สามารถย่อยและดูดซึมง่ายใช้ประโยชน์ได้สูง อาหารหมูเอราวัณเซฟฟีดเบอร์ หนึ่ง แอล สำหรับสุกรเล็กช่วง สิบห้าถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม เพิ่มการสะสมกล้ามเนื้อและปรับโครงสร้างร่างกาย เพิ่มอัตราการสะสมเนื้อแดงสูง อาหารหมูเอราวัณเซฟฟีดเบอร์ สอง สำหรับสุกรรุ่นช่วง ยี่สิบห้าถึงหกสิบ กิโลกรัม เน้นอัตราการเติบโตและการสะสมเนื้อแดง อาหารหมูเอราวัณเซฟฟีดเบอร์ สาม สำหรับสุกรขุนระยะท้ายช่วง หกสิบถึงเก้าสิบ กิโลกรัม เน้นอัตราการเติบโตและสะสมเนื้อแดงอย่างต่อเนื่อง อาหารหมูเอราวัณเซฟฟีดเบอร์ สี่ สำหรับสุกรขุนระยะสุดท้ายช่วง เก้าสิบ กิโลกรัมขึ้นไปถึงขาย เสริมแร่ธาตุที่ช่วยให้เนื้อสีสวย เนื้อไม่แฉะ ปลอดยาปฏิชีวนะและสารเร่งเนื้อแดง โดยโปรแกรมการใช้อาหารนี้สามารถปรับให้เหมาะสมตามสถานการณ์ได้ อยากให้หมูแข็งแรงและมีสุขภาพดี ต้องอาหารหมูเอราวัณเซฟฟีดวางจำหน่ายแล้วที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ โดยผู้ผลิตจาก ซี พี เอฟ